อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องน้องกรออนทัวร์ด้วยนะครับ
เบบีรีสอร์ทจอมเทียนพัทยานะคะ กอน น้องกอนครับ บ๊ายบายหน่อย
อย่าถ่ายลงยูทูบ
เฮ้ย เฮ้ย
ถ่ายคลิปอยู่ใช่ปะ
ใช่ครับ
ลงยูทูบเหรอ
เล่นฟองแอบเล่นฟองในห้องน้ำไปเดี๋ยวมามีจะพาไปดูข้างนอก
แต่ว่าแป๊บนึงนะครับรอแล้วก็เอาดูก่อนรอเจ้าของช่องก่อน
โอเค
เจ้าของช่อง
นี่ นะคะนี่
เล่นฟอง
ในห้องก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้นะคะมีไดร์เป่าผมให้แล้วก็มีตู้เซฟด้วย นะคะ
อาม่า อาม่า
นี่นะคะห้องของเรา โรงแรมนี้อยู่แบบติดทะเลเลย เดี๋ยวมามีจะพาไปดู
จักบักโคไอ้โลโคเด็กมาตาย
กำลังจะไปทำอะไรเนี่ยน้องกร
ไอ้นี่ถ่ายคลิปอยู่อ่ะ
ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปทะเลกัน
จากโรงแรมเรานะคะนี่ชื่อเบ
แล้วเรา
บีรี
นะคะจะพาไปดูโรงแรมแต่ว่าเราจะพาไปดูทะเลแล้วไปเล่นทะเลกันก่อนแล้ว
โอเค
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนะครับ
จาก โรงแรมเราเดินข้ามถนนไปเป็นทะเลเลยนะคะ
ใช่นะครับ ก็คือนี่ครับเราก็ได้มาถึงทะเลกันแล้ว
หาดจอมเทียนใช่ไหมลูก
หาดจอมเทียน ตอนนี้แดดร้อนนะเราจะไปตรงลูกชิ้น3 ลูก
ลูกชิ้น3 ลูก
ตรงนู้นนะครับ ตรงลูกชิ้น ไปดูกันเลยนะครับ
<laughs> ถึงหาดแล้ว
เขาไม่มองเห็นตรงนี้นะลี่นะ
อันนี้เราเอาชุดตักทรายมาเล่นใช่ไหมลูก
โอเค
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เรากำลังเล่นทรายอยู่ถ่ายคลิปเลย
ถ่ายอยู่
นี่เรากำลังใส่น้ำอยู่
ครับเอาไปสร้างอะไรอ่ะ เอาไปสร้างอะไรครับก่อน
ข้าประสาน ครับ
ปราสาทเหรอครับไหน
เอาแม่เก็บ
เอ้า
เอาเฮ้ยช่วยเก็บ
ถุงก็ปิว ถังก็ปิว
ตรงนี้ว่ะ
เออเอา
นี่ แล้วก็พอเราจะเล่นน้ำแล้วก็ไปตักน้ำ
สร้างอะไรครับ
ประสาท
มาแม่ช่วย อึ๊บ เราจะช่วยกันขุดใช่ไหมครับ เราต้องทำไงขุดดินใส่เหรอครับ
ใช่แล้วก็ขุดดินใส่มัน
นี่มีเปลือกหอยเล็กๆด้วย อันนี้คือปราสาทของกรเหรอครับ
ใช่ครับ
ชื่อว่าอะไรครับ
ปราสาทเทลีสีบ้า
<laughs> เสร็จหรือยัง
ยัง
ปราสาทยังไม่เสร็จเหรอครับ
หอยหอยไม่เอาหอย
เออมีเปลือกหอย
นี่นะครับคือปราสาทเรา โรยด้วยท็อปปิ้ง
โรยด้วยท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งอะไรครับ
ท็อปปิ้งอินดิ้ง
ท็อปปิ้งอะไรครับเชฟ
เออีริง
เสร็จแล้ว
ไปตักตามเลยครับ
ไปตักน้ำเพิ่มครับ
ลอยจริง
โอ้ที่ตักน้ำตะมุตะมิ ทำไมไม่เอากระป๋องไปตักล่ะครับ
นี่เรา
ไปหิ้วกระป๋องไปตักเลยครับ งานเต็ม
เทหน่อยมันหนักเทหน่อยโอ้ยอยาก
เอาละครับมาเทตรงไหนครับลูก
ที่เรา
งานเต็ม
เทหน่อยมันหนักเทหน่อย
เอาแล้วล่ะครับมาเทตรงไหนครับลูก
นี่เราเทรอบปราสาทเลย
อ้าวปราสาท ก็ยุบสิ
ก็เทไปเลย
โอเค one
ดูที่
two three โอ้หนัก <laughs> one two กลายเป็นปราสาทที่สวยงาม เกิดอะไรขึ้น
มันดู
อะไรดูด
ทรายดูด
ทรายดูดไหนทรายดูดเป็นไง
ช่วยด้วยอีกแล้ว
นี่ในห้องอาหารนะคะ
เอา
อันนี้อะไรอ่ะ น้ำส้มใช่ไหมครับ
ทำได้ไหมครับ น้ำส้มทำได้ไหม
อันนี้อะไรครับก่อน
ซีเรียลครับ
ซีเรียลใช่ไหมครับ เขามีคอนเฟลกด้วยนะครับลูก
ใช่ครับ
โอเคนมอยู่นี่ครับ เปิดอีกครั้งหนึ่งนี่มาไม่เปิดให้ โอเค พอแล้วกดปิดนะครับ โอเคเอาไปไว้ที่โต๊ะเลยครับ มีขนมปังด้วยนะคะขนมปังทาแยม โอ้มีข้าวผัดลูกเกดข้าวผัดอเมริกัน แล้วก็มีนักเก็ต ไส้กรอกมีแฮมนะคะโอ้อาหารหลากหลายมาก อันนี้ น่าจะเป็นพริกไทยดำ มีข้าวต้มด้วยนะคะ อาหารค่อนข้างหลากหลายนะคะ
อันนี้นะหนูไปเอาผลไม้มาให้กินนะ
ได้เลยครับ เออยังกินข้าวก่อนสิลูก
เมื่อหนูจะกินผลไม้ด้วย
หนูกินข้าวตรงนี้ให้หมดก่อน
กินให้หมดก่อนแล้วก็ไปเอามามันเยอะไปเดี๋ยวแม่ไปเอา
อันนี้หนูเอาแบบ
ทำอะไรอะครับ มีความประดิษฐ์อะ
อืมเช็ดมือ
<laughs> มีความประดิษฐ์ อร่อยไหมลูก <laughs> นี่เป็นโซนขนม โอ้ยอาม่าจะกินหมดแล้วลูก อันเดียวพอ ไปเอาแยมด้วยไหม แยมสตรอเบอรี่ด้วยไหม ใส่กับแยมสตรอเบอรี่ด้วยไหม
ไม่ควับ
เอา มาแม่ถือให้มาน้องทำแยมสตรอเบอรี่ ก่อน happy ไหมลูก พอแล้ว พอแล้ว
ไม่ใช่แม่ ทำไปแล้ว